<laughs> เชื่อแล้วทำให้เรามีพลังต้องเอาสิ่งนั้น น้องเข็มนะคะน้องเข็มเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิต เห็นทันตาเลย บอกเลยน้องเข็มที่กำลังเข็มจิราเนี่ย ลานเป็นคนคุยกับน้องเข็มตั้งแต่วันแรกตั้งแต่เห็นน้ำตากระเซิงบนใบหน้าน้ำตาเต็มใบหน้าตั้งแต่คุยกันวันแรกจนวันนี้นะคะผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งปี น้องเข็มเปลี่ยนชีวิตน้องเข็ม เจอผู้ชายที่ดีตอนนี้ไปอยู่เยอรมนีแล้ว เพราะเขามีความเชื่อใหม่ เนี่ยใครไปถามน้องเข็มได้เลย <laughs> เสียงกระดิ่งปลุก ตื่น <laughs> โอเค ใครไม่เชื่อนะเข้าเนี่ยน้องเข็มจิราสิริเนี่ย เข้าไปอ่านดูแล้วไปถามเขาว่าจริงไหมชีวิตเขาจากล้มลุกคลุกคลานอยู่ในหุบเหวเลยนะก้นเหวเลยนะตอนนี้ เขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยชีวิตเพราะเขาเปลี่ยน mindset ตัวเดียวค่ะ เขาเปลี่ยน mindset ตัวเดียว พี่รันคือครูคนแรกถูกต้องน้องเข็มเข้ามาหาพี่ คนแรกเลยแล้วพี่ก็ล้างสมองหมดเลย <laughs> น้องเข็มชีวิต สิ่งที่สำคัญมันคือใครก็คือตัวเราถ้ารันจะบอกคุณยังไงก็ช่างค่ะรันจะเอาคำพูดดีๆหรือความรู้ที่รันมีทั้งหมดในชีวิตมาบอกคุณนะ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย คุณจะไม่มีการกระทำจะไม่มีการลงมือทำหรือ action อะไรทั้งสิ้น ฟังอย่างเดียว เขางั้นงั้นเนี่ย เชื่อหรอกเห็นไหมพอเราไม่เชื่อเราจะไม่มีการลงมือทำ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเชื่อปุ๊บ เราจะมองหาหนทางค่ะเราจะลงมือทำเราจะทำทุกอย่าง ที่เราเชื่อ ตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้นะคะ ชีวิตดีๆค่ะเปลี่ยนไปเขาได้อย่างที่เขาต้องการทุกอย่าง จากที่ ในตอนนั้นที่เราคุยกันวันแรกเนี่ย น้องเข็มไม่มีเลยอนาคตมองไม่เห็นเลยจมอยู่กับอดีต สิ่งที่อยู่ในชีวิตเขาตอนนั้น มันทำให้เขาร้องไห้ทุกวัน อ่ะเราไม่ต้องไปรู้เรื่องอะไรแต่รู้แต่ว่ามันทุกข์ แต่เมื่อ ทุกข์เพราะอะไรคนเราทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะความคิด นี่ไม่ใช่พระ <laughs> แต่ว่ารู้ ทุกข์เพราะความคิดตัวเองทุกข์เพราะใจตัวเอง ลองเปลี่ยนความคิดสิน้องเข็มเปลี่ยนความคิดในวันนั้นก็เลยมีความสุขในวันนี้ ชีวิตดีๆโผดิ่ง เฮ้ยไม่ใช่ดิ่งโน่น <laughs> ทะลุทะลวงไปจักรวาล ดิ่งขึ้นฟ้าไม่ใช่ดิ่งลงเหวค่ะมันขึ้นมาจากก้นเหวมันก็ดิ่งขึ้นจักรวาลเลย เชื่อค่ะเข็มโชคดีนี่แหละน้องเข็มเข็มก็บอกว่าเข็มโชคดีทุกวันแล้วในที่สุดเข็มก็โชคดีแล้วคุณหลายๆคนที่เข้าไปหาแฟนฝรั่งอะถ้านั่งมานั่งเชื่อเรื่องโชคเรื่องวาสนาบุญบารมีไม่มีอะถามว่าอาจจะเอาพลังที่ไหนมาผลักดันขับเคลื่อนชีวิตล่ะคะ เชื่ออะไรเชื่อในสิ่งที่มันให้มีพลังหน่อย จะเชื่อทั้งทีเลือกเอาจะเชื่อแบบไหน อนุญาตให้ตัวเองโชคดีค่ะต้องอนุญาตด้วยนะ <laughs> เห็นไหม ต้องต้องลงทุนกับชีวิตคือต้องลงทุน ต้องทำอะไรใหม่ๆบ้างอะในหนังสือเล่มนี้นะคะอาจารย์บัณฑิตบอกว่า เราต้องทำอะไรที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมที่เรามันต่างไปจากเดิม เพื่อจะให้ผลลัพธ์ในชีวิตเปลี่ยน ถ้าเรานั่ง ทำแบบเดิมคิดแบบเดิมเชื่อแบบเดิมชีวิตมันก็เป็นแบบเดิมผลลัพธ์มันก็เป็นแบบเดิมมา สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปีแล้วถ้าวันนี้คุณอยากให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปจากเดิม ทำอะไรที่มันแตกต่าง ผลลัพธ์มันถึงจะแตกต่าง ทำอะไรที่มันแตกต่างคะ แตกต่างยังไงคะ <laughs> ต้องบอกว่าแตกต่างยังไงอย่างเช่น คุณเคย เชื่อเอาความเชื่อแล้วกัน แค่เปลี่ยนความเชื่อเนี่ยคุณเคยเชื่อว่า ฉันวาสนาไม่ดีบุญบารมีไม่ถึง ฉันไม่สามารถเจอคนดีๆมีแฟนดีๆเขาได้ วันนี้เปลี่ยนความเชื่อใหม่ว่า ฉันคือคนโชคดีฉันสามารถลิขิตชีวิตตัวฉันเองได้ฉันจะเจอคนที่ดีแบบไหนก็ได้ฉันสามารถเลือกได้ ฉันนี่แหละฉันรู้ ฉันรู้อย่างแน่ชัดฉันเชื่ออย่างแน่ใจ ว่าฉันนี่แหละ จะเจอคนดี หลายๆคนนะคะเข้ามาหาเราแล้วพูดนี่แหละแบบนี้แหละไอ้โชคชะตาฟ้าลิขิตนี่นะหนูคิดว่าหนูคงเจอชีวิตดีๆหนูคงไม่มีแบบเขาหรอกเพราะหนู อาภัพมาตั้งแต่เด็ก อาภัพมาตั้งแต่เด็ก แล้วเป็นไง ก็เชื่อต่อไปเหรอว่าเราเราจะอาภัพไปตลอดชีวิตอะ ถ้าเชื่อแบบนั้นคุณก็อาภัพไปตลอดชีวิตค่ะ ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อใหม่ว่าฉันไม่มีทางฉันเคยอาภัพก็จริงตอนนี้ฉันเปลี่ยนความเชื่อใหม่แล้วฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อฉันไม่อาภัพฉันเป็นคนที่มีบุญวาสนาดี ปากพูดเข้าไป แล้ว ผลลัพธ์มันไม่เปลี่ยนให้มันรู้ไป รันเปลี่ยนแล้วชีวิตรันเปลี่ยนแล้วนำมาสอนคุณทุกคนจากประสบการณ์น้องเข็มก็เปลี่ยนน้องพิมพ์ก็เปลี่ยนน้องโอ้โห ตั้งแต่รันทำ YouTube มาสี่ปีเนี่ย ชีวิตคนเปลี่ยนไม่รู้เป็นพันพันหมื่นหมื่นคนแล้วมั้ง ทั้งทั้งที่เขามาบอกกับเขาดูเฉยๆแล้วเขาเปลี่ยนชีวิตเขาดีๆแล้วเขาไม่มาบอกอีกตั้งเท่าไหร่ก็ไม่รู้เลย ลองเชื่อซะหน่อยสิ หล่อด้วยเชื่อ แม้เชื่อฉันมีสามีฝรั่งดีๆแถมหล่อด้วยค่ะแล้วเป็นไงเจอหล่อกว่าที่คิดอีก นะคะ แล้วปาฏิหาริย์เกิดขึ้นตลอดเลยกับน้องเข็มเนี่ยเพราะอะไรเขามีความเชื่อที่มันความเชื่อของเขานะไม่เคย เขวนะคะอยู่ตรงไหนเขาปักหลักอยู่ตรงนั้นนะคะถึงจะอะไรจะเข้ามาทำให้ความเชื่อเขาแบบเปลี่ยนไปเขาจะรีบกลับมาทันทีไม่ได้ฉันต้องเชื่อแบบนี้ไม่มีทางฉันจะเชื่อแบบนี้ ฉันไม่เปลี่ยนความเชื่อจะกลับไปเชื่อแบบเดิมไม่มีทางนะคะแล้วขนาดน้องเข็มจะไล่ฟังน้องเข็มมาไล่ฟังนะขนาดเขาไปขอวีซ่านะคะ ปกติวีซ่าเชงเก้นวีซ่านะคะ เขาจะดูว่าเราทำงานอะไรถ้าเราไม่มีงานทำเนี่ยเขาจะไม่มีทางให้วีซ่าคุณเลยเพราะคุณเขากลัวคุณไปแล้วคุณจะไม่กลับมา กลัวกลัวคุณจะไปหนีวีซ่าจะไปอยู่แบบหนีวีซ่า แล้วน้องเข็มนะคะเพิ่งลาออกจากงานใหม่ๆไม่มีงานทำค่ะไปขอวีซ่ากับแฟน รู้ไหมคะว่า เอเจนซี่ที่เขาไปถามอ่ะเขาบอกว่าคุณไม่มีทางได้วีซ่าหรอกคุณไม่มีงานทำแต่การันตีแล้วไม่มีทางได้หรอกแต่น้องเข็มบอกว่าหนูเชื่อว่าหนูจะได้ แล้วก็ไปขอวีซ่ากันค่ะ รู้ไหมคะผลลัพธ์ออกมาไงขนาดไม่มีงานทำได้วีซ่าค่ะ อยู่เพราะอยู่ที่อะไรคะความเชื่อ ศรัทธา คุณคิดดูแค่นี้แล้วกัน รันก็ยังคิดเลยค่ะไม่มีทางได้หรอก รันรู้สึกเพราะว่าการการเห็นเห็นมาการที่คือ เราเห็นมาเยอะไงว่า ขอวีซ่าถ้าไปวีซ่าแบบท่องเที่ยว เขาจะดูว่าเราทำงานอะไรเขาจะดูเรามีทำงานหลังเป็นหลักเป็นแหล่งเราจะกลับมาทำงานไหม เขาจะยึดถือแบบนั้นค่ะแล้วมันเป็นไปได้ยังไง ที่คนไม่มีงานทำเนี่ยแล้วเขาให้วีซ่าผ่านเพราะอะไร ปาฏิหาริย์ไง <laughs> เพราะเขาเชื่อว่าเขาโชคดีเพราะเขาเชื่อว่าเขาได้เห็นไหมสิ่งปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นกับคุณตลอดเลย เปลี่ยนสิ อย่าอยู่ใน comfort zone จนเคยชินนะคะจะออกมาทำอะไรใหม่ๆไม่กล้านั่นคือคุณก็จะอยู่ใน comfort zone ของคุณจนเป็นจนตายชีวิตคุณก็จะไม่เปลี่ยนค่ะ เพราะฉะนั้นทำอะไรใหม่ๆที่มันแตกต่างไปจากเดิม แล้วนั่นแหละ ชีวิตมันถึงจะ มีผลลัพธ์ที่แตกต่าง เข็มเป็นคน วี ไอ พี ค่ะจักรวาลจะสนับสนุนทุกอย่างนี่ไงน้องเข็มเชื่อแบบนี้ไง น้องเข็มเชื่อน้องเข็มเป็น วี ไอ พี ไปที่ไหนคนก็ take care ดูแลพิเศษเป็นพิเศษนะคะ นี่ไง ถ้าเป็นหลายๆคนนะคะ ความเชื่อหายไปแล้ว ถ้าบอกว่าโอ๊ย มีแต่คนพูดว่าไม่ได้หรอกวีซ่า ไม่มีงาน ไม่มีทางได้หรอก เพราะอะไรเขาพูดก็ตามประสบการณ์ แต่ว่าจำไว้เลยว่า ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเสมอนะคะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคนที่เชื่อและศรัทธา ในความโชคดีของตัวเองเสมอ เพราะฉะนั้น เห็นไหมคะว่าโชคดวง วาสนา มันเปลี่ยนกันได้ มันสร้างกันได้ การันตีตรงนี้ค่ะ มันสร้างกันได้นะใครที่เชื่อ เหมือนอย่างที่เนี่ย น้องคนนั้นที่มาบอกเอ้ยจะมีแฟนดีๆ สักคนหล่อๆสักคน ไม่มีวาสนาไม่มีทางมีได้หรอก เฮ้อฟังแล้วมันเป็นไงหดหู่ เพราะว่าเราเอาชีวิตเราให้มันขึ้นอยู่กับอะไรก็ไม่รู้อะ ที่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า ที่เราก็ไม่เห็นตัวตนทำไมไม่สร้างมันขึ้นมาเอง ทำไมไม่สร้างมันขึ้นมาเองเรานี่แหละค่ะ หมอดูที่แม่นที่สุดในโลกนะคะหนังสือเล่มนี้ก็บอกและหนังสือของอาจารย์บัณฑิตนะคะมีชื่อว่าหมอดูที่ที่แม่นที่สุดในโลกคือตัวคุณเองนะคะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่ง มันจะบอกคุณว่า คุณเป็นหมอดูให้กับตัวเองได้ยังไง มันคืออะไรมันแบบไหนไปหาอ่านค่ะ หมอดูที่แม่นที่สุดในโลกคือตัวคุณเอง